นะครับเงียบนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีการนะครับทำบุญร่วมกันพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านกราบ
แม่กดค้างไว้นะครับหนึ่งสองสาม ครับ หนึ่งสองสาม
ไปเดี๋ยวโน่นเขาถ่ายภาพ
หนึ่งสองสามครับ
พร้อมแล้วมาสมาทานศีลพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักนันทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มะ ทุติยมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักนันทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักนันทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ตังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อวิจิตตจิตตาปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตนิเข วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวันสุมิเหเต พรุมาจยันตุเทวาชระคระวิสเมยัคขคันทพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสา ธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล อะยัมภทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเตภันเตสังโฆ ปฏิชา ตุ มัจจังเนนัง วิจิตวัฏฏะวิตานัง สัพปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนะหายะ สาธุพันเต อาจารย์ พุทธัสสะ ธรรมัสสะ อานิสังโส อัมหากันเทวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง อิกรตัง ตายะ สุขายะ สังวัตโต ข้าแต่ เถิด ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เพดานผ้าผืนนี้ พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ แห่งการถวาย เพดานผ้า เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แต่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สัพปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ สังฆสา นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อายัง อิมินา วัฏเถนะ พุทธัสสะบูชา อัมหากันเยวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจา ปิยะนา ทีครตัง อิตายะ สุขายะ สังวัตโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ผ้าผืนนี้ พร้อมกับบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ